สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดถึงยาลมค่ะ ยาที่ช่วยเรื่องลมกองหยาบลมในท้อง คุณหมอมีหลายขนาดมากๆ จะเลือกใช้ให้เหมาะกับอาการอย่างไร เพราะว่าดูข้างขวดทุกขนาดก็เขียนเหมือนกันหมดว่าแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แต่จริงๆท้องอืดท้องเฟ้อมันมีรายละเอียดมันมีดีเทลอาการที่ไม่เหมือนกันแล้วเราจะมีหลักในการเลือกใช้ยาแต่ละประเภทอย่างไร วันนี้จะนำมาอธิบายให้ฟังนะคะ อันแรกก่อนเลยจะบอกว่ามันมียา สามสี่ ขนาดที่หลายๆคนถามมาบ่อยๆเนาะแดงจะเอามาพูดให้ฟังในคลิปนี้แหละ เพราะว่าเกี่ยวกับยาหอมแดงเคยพูดไปแล้ว ว่ายาหอมเนี่ยใช้ยังไง เลือกใช้ไม่ถูกใช้ยังไงดี ก็ลองไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ยาลมกับยาหอมต่างกันยังไง เคยทำเอาไว้แล้วลองไปฟังกันได้ หลักๆคร่าวๆก็คือยาลมจะช่วยเรื่องลมในท้อง ยาหอมจะช่วยเรื่องลมขึ้นหัวลมวิงเวียนนะคะ คราวนี้ยาลมมาดูกันเลย อันแรกค่ะ ถ้าคุณมีอาการที่มันจุกแน่น คือมันไม่ใช่อืดเฟ้อธรรมดา มันจุกแน่นขึ้นมาตรงลิ้นปี่ ขึ้นมาลุกลามมาตรงคอนะคะ แล้วเรอไม่ออก จับท้องให้ท้องตึงหมดเลย ผายลมก็ไม่ผาย เรอก็ไม่เรอนะคะ ทำให้แบบเฮ้ยเริ่มแบบรุมๆ อันนี้ยาที่เหมาะคือประสะเจตพังคีค่ะ ประสะเจตพังคีเราจะขึ้นชื่อยาเอาไว้ให้เนาะ เจตพังคี มันช่วยขับลมในลำไส้ แล้วก็มีข่าค่อนข้างเยอะ จะช่วยกระจายลมออกค่ะ กระจายลมในไส้ทำให้ไอ้ที่มันค้างๆ แน่นๆ นิ่งๆเนี้ย ได้กระจายออก มันได้เรอออก มันได้ผายลมออก แล้วมันดึงลมลงล่าง อันนี้สรรพคุณของตัวยานะ แทนที่มันจะแบบแน่นแล้วมันดันขึ้น มันจะดึงลมลงล่างได้ อีกอย่างนึงก็คือจะมีตัวยารสขมค่อนข้างเยอะค่ะ ขมก็ไปช่วยลดไฟได้ ขมแก้พิษปิตตะเนาะ อะไรที่มันโอ้โหตีๆขึ้นมาความร้อนเยอะๆเนี่ย ขมช่วยได้ แล้วก็ไปบำรุงน้ำดีนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแน่นๆตรงนี้ได้ดี เพราะฉะนั้นอันแรกจุกแน่นจุกเสียด กระสายจุกเสียดเรื้อรัง ประสาทเจตพังคีช่วยได้ กับสองค่ะ มันแค่นิ่งๆอ่ะ คืออืดเฟ้อแบบนิ่งๆแบบอึนๆในท้อง เหมือนไม่ค่อยสบายท้อง แล้วมีอาการเกี่ยวกับการขับถ่ายผิดปกติร่วมด้วย คือท้องเสียบ้างนะคะ หรือว่าผูกสลับเสีย ลำไส้แปรปรวนนะคะ รู้สึกแบบกินอะไรไปอาหารไม่ค่อยย่อย หรือว่ากินอาหารที่แสลงกับธาตุนะคะ อย่างเช่นเออไปกินบะหมี่เย็นมา กินมากเกินไป กินอาหารหมักดอง หรือกินอะไรแล้วแบบรู้สึกเหมือนผิดสำแดงแบบนี้ค่ะ ธาตุบรรจบค่ะยาธาตุบรรจบช่วยได้เพราะว่าตัวยาหลักๆของธาตุบรรจบคือเนื้อลูกสมอไทยเนาะ มันจะมีรสฝาดติดเปรี้ยว มันช่วยสมานได้รู้ถ่ายรู้ปิดบำรุงธาตุ แล้วก็มีกรดก้านพร้าวนะคะ สองอันนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของลมในท้องได้ที่มันแปรปรวนอยู่ อีกอย่างหนึ่งมันจะกลมกล่อมสุขุมกลมกล่อมกว่าประสาทเจตพังคีเนาะ คือมันจะไม่ได้ร้อนมากเพราะมันมีตัวยาโกดกับเทียนอยู่ด้วย ออกสุขุมร้อน อีกอย่างหนึ่งธาตุบรรจบเนี่ยจริงๆเป็นยาสารพัดประโยชน์มากๆเลย เราสามารถปรับใช้กับกระสายยาได้นะคะ อย่างเช่นสมมติว่าที่ร้านมีขายเป็นเป็นแคปซูลอย่างเงี้ย เราสามารถแกะเม็ดออกมาแล้วก็ละลายกับน้ำ เช่นถ้าเกิดแน่นๆท้องมันมวนท้องเนื่องจากลมมันไม่เคลื่อนเนี่ยค่ะ เราอาจจะใช้กระสายยาเป็นน้ำต้มขิงก็ได้หรือน้ำเบญจกูลก็ได้นะคะ ถ้าที่บ้านมีเบญจกูลเนี่ยก็เอามาแกะแคปซูลแล้วก็เอาผงมาชง กินร่วมไปกับยาธาตุบรรจบเลย อันนี้ก็ช่วยให้ลมในท้องมันเคลื่อนได้ หรือถ้าเกิดคนที่ลำไส้แปรปรวนแล้วช่วงนั้นท้องผูกอย่างเงี้ย ก็อาจจะเอามาชงกับน้ำต้มตีผลาหรือมะขามเปียกอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าคนที่แสบท้องเป็นแผลในกระเพาะอาหาร อาจจะใช้เป็นผงขมิ้นชันก็ได้ ชงกับน้ำขมิ้นชันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นธาตุบรรจบเนี่ยเราปรับใช้ได้โดยการยักกระสายยาช่วย กับอีกหนึ่งอาการค่ะ ท้องอืดท้องเฟ้อไม่พอ เริ่มอ่อนเพลีย เริ่มเบื่ออาหาร กินอะไรก็ไม่อร่อย ไฟยงไฟย่อยนี่ไม่รู้หายไปไหนหมดนะคะ แล้วก็เริ่มวิงเวียน แบบนี้นะคะ ยาที่เหมาะคือยาหอมนวโกฐค่ะ ยาหอมนวโกฐเนี่ยมันจะได้ทั้งลมที่ขึ้นข้างบนด้วย วิงเวียนด้วย แล้วก็ลมในท้องด้วย คือมันจะไปช่วยจุดไฟย่อยนะคะ แล้วตัวยาเนี่ยมันจะกลมกล่อม คือมันเป็นยาหอมมันจะมีทั้งโกฐทั้งเทียนทั้งเกสรนะคะ มีเบญจกูลช่วยทั้งบำรุงธาตุแล้วก็ช่วยทำให้จิตใจมันสงบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยเราเลือกกระสายยาได้เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าอยากได้เกี่ยวกับพวกลมจุกเสียดในท้องลมแน่นในท้องเราใช้กระสายยาเป็นพวกน้ำขิง อะไรที่มันร้อนๆนะคะ น้ำใบกะเพราต้ม น้ำลูกผักชีนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ที่แบบลมวิงเวียนพวกนี้ก็จะเป็นกระสายยาออกเย็นๆนะคะ น้ำลอยดอกมะลิอะไรก็ว่าไป หรือถ้าไม่มีก็น้ำต้มสุกนะคะ กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นยาลมที่ออกฤทธิ์กลางๆนะคะ มีตัวยาช่วยกระจายลมก็จะเหมาะสำหรับคนที่อาการท้องอืดท้องเฟ้อธรรมดา อันนี้หาซื้อติดบ้านเอาไว้ได้เลย เช่นอ่ะยาหอม ไฮ เจ ดี พวกยาน้ำยาธาตุต่างๆเนี่ยค่ะ ยาธาตุอบเชยพวกนี้ อันนี้จะกลางๆ บางทีคนเราท้องอืดท้องเฟ้อกันได้ แล้วพวกนี้กินง่าย หามาติดบ้านเอาไว้เลยนะคะ โดยสรุปอีกทีค่ะ ยาลมเป็นยาที่ช่วยเรื่องอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แต่ว่ามีสรรพคุณแตกต่างกันเล็กน้อยประสาทเจตพังคีจะเหมาะกับอาการจุกแน่นจุกเสียดจุกลิ้นปี่เรอไม่ออกไม่ผายลม ยาธาตุบรรจบจะเหมาะสำหรับอาการมวนท้องไม่สบายท้องลำไส้แปรปรวนเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องเสีย ยาหอมนวโกฐจะเหมาะกับอาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เกิดจากไฟย่อยหย่อนนะคะ เบื่ออาหารกินอะไรก็ไม่อร่อยอ่อนเพลียวิงเวียนนะคะ ลองเลือกใช้ให้ถูกดูนะคะ มีข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในกลุ่มที่แดงพูดมาเนี่ยประสาทจิตพังคีจะเป็นยาที่ร้อนที่สุด จริงๆมันไม่ถึงกับร้อนมากนะ เพราะว่ามันมีตัวยารสขมมามาคานไว้ แต่ยังไงก็ถือว่าร้อนกว่าธาตุบรรจบกับนวโกฐนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่มีอาการความร้อนสูงๆอยู่ จะเป็นไข้ หรือว่าแบบโอ้โหช่วงหน้าร้อนแดดตรงกลางหัวเลยอย่างเงี้ยเราก็ร้อนอยู่ด้วย ประสาทเจตพังคียังไม่ควรกินนะคะ ก็เลี่ยงมาทานยาขับลมตัวอื่นที่มันสุขุมหน่อย เช่นธาตุบรรจบ หรือว่านวโกฐเราใช้กระสายยาช่วยเอาก็ได้ เพราะฉะนั้นยาลมก็เป็นยาบรรเทาอาการนะคะ อย่าลืมใช้ยาให้ถูกแต่ปรับแก้ที่มูลเหตุก่อโรคด้วยนะคะ อาการลมในท้องจะได้ไม่กลับมาเยือนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เราเลือกใช้ยาได้ถูกต้องนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ